ความชั่วและความดี ผิว่ามีณแห่งใด ย่อมต้องประจักษ์ใน ขณะหนึ่งและพึงยน แต่อาจจะคลาดคลาจะว่าช้าหรือเร็วดล ยากที่มหาชน จะกระทำพยากรณ์ ก็ขอถวายความเคารพพระเถระ ขอโอกาสสาธรรมิก ธรรมสวัสดีญาติโยมสาธุชน ผู้ ใฝ่ธรรมทุกท่าน กิจกรรมวันอาทิตย์ ก็เป็นสิ่งที่ถือปฏิบัติ จนกลายมาเป็น ธรรมเนียมของวัดปัญญานันทาราม คำว่าธรรมเนียม มาจากคำว่า ธรรม นิยม พอพูดไวๆกลายเป็นธรรมเนียม ธรรม นิยม นิยมนี่แปลว่ากำหนด หรือถูกต้อง นั้นธรรมนิยมก็คือความถูกต้องแห่งธรรม นั้นความหมายเดิมมันดีนะธรรมนิยม ก็คือธรรมนิยาม เป็นกฎแห่งธรรม นั้นทำตามธรรมเนียม ก็คือต้องทำให้ถูก อันนี้ปัจจุบันเนี่ยเราบอกว่าทำตามธรรมเนียม ฟังดูเหมือน ทำให้เสร็จ ทำตามที่เขาทำกันมา เนี่ยความหมายก็ผิดอีกแล้ว แล้วคนละเรื่องกัน ยิ่งธรรมเนียมธรรมนิยมธรรมนิยามเนี่ยต้องทำให้ถูก ไม่ใช่ทำตามเขา แต่ปัจจุบันก็เอาไปใช้ในเชิงอะไรก็ไม่รู้เสียค่าธรรมเนียม <laughs> นะแต่เสียค่าถูกต้องเนี่ยก็ไม่กี่ตังค์แล้ว แต่ส่วนใหญ่นี่จะจ่ายแพงเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าความไม่ถูกต้องเนี่ยจะแพง นั้น ก็ได้ปรารภว่ากิจกรรมวันอาทิตย์ได้ถือปฏิบัติ กันมา เราก็มาร่วมกันสร้างความถูกต้องให้เกิดขึ้น ได้ทำวัดสวดมนต์เป็นการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า มนต์นี่แปลว่าความคิด หรือสิ่งที่ต้องนำมาคิด ฉะนั้นสวดมนต์ก็คือสวดแล้วก็นำมาไตร่ตรอง ไม่ใช่สวด ทิ้งสวดเปล่า นั้นคนที่ชื่อมันติมา มนตรีแปลว่าผู้มีความคิด สมมุติว่าเป็นรัฐมนตรี ก็ต้องมีความคิดในการบริหารรัฐ เมื่ออาสาเข้ามา เป็นต้น หรือคณะมนตรีก็ช่วยกันระดมออกความคิด อันมนต์เนี่ยต้องเอามาคิด การเอามาคิดเป็นการทำให้แจ้งซึ่งปัญญา เพราะฉะนั้นการสวดมนต์ก็เป็นทางเป็นอุบายแห่งการหลุดพ้นอันหนึ่งนะ เนี่ยทำเล่นไม่ได้ท่านเลยบอกต้องให้ความเคารพหมด การสาธยายธรรมในวิมุตตายตนะทางแห่งการหลุดพ้น มีฟังธรรม แสดงธรรม สาธยายธรรม ตรึกตรองธรรมกรรมฐาน5ประการ นี่เป็นวิมุตตายตนะทางแห่งการหลุดพ้น นั้นถ้าหากเราดูสมัยยุคปฐมพุทธกาล ช่วงแรกๆพระสาวกฟังธรรมบรรลุฟังธรรมบรรลุ ช่วงปลายๆปัจฉิมพุทธกาลแล้ว จึงจะต้องบางครั้งบอกกรรมฐานให้ไปปฏิบัติ เพิ่มเติมอยู่บ้าง นี่คนทั้งหลายนี่ก็มักจะปักใจแน่วแน่ว่าการหลุดพ้นจากกิเลสต้องกรรมฐานอย่างเดียว กรรมฐานเขานี่ก็ไม่รู้กรรมฐานอะไร ส่วนใหญ่เห็นไหมตะกี้ก็มีอยู่ วรรคตอนหนึ่งเกี่ยวกับกรรมฐานการอยู่ป่า นั้นคนอยู่ป่าก็ตั้ง5ประการเห็นไหมอยู่ป่าเพราะ ความหลง งมงายนี่ก็มี อยู่ป่าเพราะความฟุ้งซ่านเป็นบ้า อยู่กับคนปกติไม่ได้ต้องจับไปอยู่ป่านี่ก็มี เดี๋ยวอยู่ร่วมกับคนปกติจะไปทำร้ายเขาเป็นอันตราย อยู่ป่าเพราะความปรารถนาลามก เป็นยังไงก็คือ เดี๋ยวคนก็โอ้โหท่านอยู่ป่าอยู่ป่าช้าโอ้โหไม่ธรรมดาเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เริ่มจะดัง เนี่ยก็มีคนขึ้นยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ยนะเดี๋ยวมีคนไป เผยแพร่ให้ เขาไม่เผยแพร่เองก็กระตุ้น <laughs> นะ ก็เรียกว่ายกขึ้นมาก็เยอะจัดตั้งอะไรก็มาก สักพักหนึ่งก็เริ่มดัง อันนี้คือปรารถนาลามก ต้องการ ชื่อเสียงต้องการลาภสักการะ อยู่ป่าเพราะเห็นว่าเป็น ปฏิปทา เป็นวัดปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าพระสาวกกระทำมา จึงทำตาม อริยวงศ์หรือพุทธวงศ์ และประการสำคัญอยู่ป่าเพื่อการขัดเกลาตนเองเพื่อต้องการปวิเวกความสงบ นะต้องปวิเวกเลยนะวิเวกอย่างเดียวไม่พอ นะบอกฟังดูบางทีปลีกวิเวกเดี๋ยวสักพักนึงจะเสียหายอีก เอาปวิเวกกันแล้วกันคือความสงบกายสงบใจ อย่างนี้ดี บางทีมันต้องดูรายละเอียดนะไม่ใช่ว่าทำอย่างนั้นแล้วดีทั้งหมด สิ่งหนึ่งดีกับคนหนึ่งอีกคนหนึ่งไปทำตามอาจจะไม่ดีก็ได้ นั้น ก็เป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจมนต์ก็เหมือนกัน สิ่งที่ต้องนำมาคิดถ้าเราสวดโดยไม่คิดก็ได้คือจิตก็สงบไม่ใช่ไม่สงบจิตก็สงบสวดนานๆเห็นไหมสวดไป จิตก็สงบ แต่ว่าหากนำมาไตร่ตรองค้นหาความหมายก็ได้ปัญญาเด้อ งั้นมนต์ หัวใจมีมนต์ความกังวล ไม่มี งั้นเมื่อใดที่กังวลเครียดทำอะไรดีโยม สวดมนต์ได้ประโยชน์ไม่ได้ไม่ต้องบ่นใครและนั่งเครียดขึ้นมาก็อรหังสัมมานิมนต์พระพุทธเจ้าช่วย ดีกว่าไปนั่งบ่นนั่งฟุ้งซ่านอยู่สวดมนต์ดีกว่า เนี่ย หรือไม่ก็ปิดปากไว้ไม่พูดจาดีกว่านั่งนินทาชาวบ้าน อันนั้นก็ยังไม่ได้อะไรเสมอตัวแต่สวดมนต์เนี่ยมีแต่ได้กับได้ นะ นั่นอย่ารอให้พระสวดให้ฟังหรือใครมาสวดให้ฟังสวดเองดีกว่า อ้าวมีการอ่านพระไตรปิฎก เห็นไหมคนอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยตะกี้ เขาเรียกว่า เตปิฎกะ โคสิกาแต่ผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชายก็เตปิฎกะโคสกะ ก็คือโคศก เป็นปากเป็นเสียงแทน พระธรรม พระไตรปิฎกพูดเองเนี่ยไม่ได้ นั้นเราเนี่ยมาเป็นปากเป็นเสียงแทนพระธรรม แทนพระไตรปิฎกซึ่งเป็นที่รวมคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่มันมาให้เสียง แล้วให้เสียงอย่างนี้ดีด้วยเห็นไหมโอ้ ตั้งใจไว้นะในคนไหนที่ยังไม่เคยอ่านพระไตรปิฎกต้องตั้งใจไว้สักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่เกิดโยมมาบาลถามนี่ตอบแกได้ เอาอย่างน้อยก็ไว้ขู่แกได้นะเคยอ่านแล้วนี่ บางทีคนบอกก็ชวนกันซื้อมากเห็นไหมพระไตรปิฎก ซื้อถวายวัดนะก็ดี อันนี้เป็นดีขั้นที่หนึ่งแล้ว ดีขั้นที่สองก็ต้องเปิดตู้พระไตรปิฎกสู่การสาธยายสู่การอ่านอันนี้ดีขั้นที่สอง นั้นเราแม้จะไม่ได้ทำบุญด้วยการซื้อแต่ได้อ่านเองนี่ยังประเสริฐกว่าด้วยซ้ำไปนะ ตู้หนึ่งก็หลายตังค์นะเป็นหมื่น45 เล่ม หรือถ้าเป็นเล่มแปล อรรถกถาอีก90 เล่ม2 ตู้ 30,000 พอดีแพงนั้นเราขออ่านก็ได้ก็ซื้อไว้ให้แล้วอ่าน อย่างน้อยก็เปิดเปิดจับจับอยู่บ้าง นะนี่เป็นปากเป็นเสียงแทนพระพุทธเจ้า นั้น เรื่องที่ ได้ยินได้ฟังเมื่อตะกี้ ก็เป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับเรื่องของกรรม เป็นส่วนใหญ่ ทีนี้คำที่ท่านแปลนะโอ้นี่สำนวน ค่อนข้าง โบโบสักหน่อย นี่เป็นสำนวนคลาสสิกนะนี่จะบอกโบราณก็ไม่ได้ต้องบอกสำนวนคลาสสิกอะไรคลาสสิกเนี่ยมันรู้สึกมันสูงคนธรรมดาทั่วไปจะฟังแล้วไม่ get มันคลาสสิกท่านดูสิ หรือไปฟังก็ร้องโอเปร่าเนี่ยปกติก็ฟังก็ไม่ค่อยรู้อยู่แล้วนะนี่ไปฟัง แต่เขาบอกว่าดีเราเนี่ยหูยังไม่ถึงนะก็เลยฟังไม่เข้าใจ นะ อันสำนวนภาษาก็อาจจะ ดู คลาสสิกสักหน่อยนี่ เช่นตะกี้เนี่ยคำว่ากระเสือกกระสน แปลว่าอะไรโยม ที่จริงไม่ได้มีความหมายลึกลับอะไรนะแต่ว่าฟังคำแล้วมันแปลกๆนะ กระเสือกกระสนแปลว่าอะไรตะกี้จากเรื่องที่ฟังเนี่ย ก็แปลว่านำไปเท่านั้นเองก็คือคติ นะแต่ฟังดูมันเหมือนต้องผลักดันนะต้องอะไรนะเข็น อันนี้ ก็คือแปลว่านำตอนนั้นแหละคือถ้าแปล คำโบราณท่านก็แปลเสียโอ้กระเสือกกระสนอย่างเนี้ย ฟังดูไล่จี้แบบวิ่งหัวหนีหัวซุกหัวซุนหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็คือเป็นเครื่องนำ กรรมเป็นเครื่องนำไป ไหนบ้างนะทั้งสุคติทั้งทุคติ ก็แล้วแต่ ทีนี้เรื่องกรรมเนี่ย พระพุทธศาสนา ก็เน้นสอนเรื่องกรรม เลยได้ชื่อว่าเป็นกรรมวาที มีปกติพูดกล่าวเรื่องกรรม และ เป็นกรรมที่ ต้องกระทำด้วยตนเอง แล้วทำด้วยความเพียรสม่ำเสมอ จึงได้ชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าวิริยะวาที ไม่ใช่สอนเรื่องกรรมอย่างเดียวนะต้องทำแล้วก็ต้องเพียรทำด้วย วิริยะวาที กรรมวาทีวิริยะวาที ทีนี้ที่ปรารภขึ้นมาเนี่ย เนื่องจาก เรามันเป็นเรื่อง กรรมเนี่ยเด็กๆเนี่ยอาตมานะชอบมากเลยนะมันเหมือนแฟนตาซีอย่างนี้เรื่องของการผจญกรรมเนี่ยไปยิงนกตกปลาโน่นนี่นั่นมันจะให้ผลยังไงโอ้โหสนุกมากนะอ่านแล้วเหมือนเราอ่าน นิยายแฟนตาซีอย่างเนี้ย สมัยก่อนตอนเป็นสามเณรน้อยมีนิตยสารเกี่ยวกับพระอยู่โหมันจะมี นิยายเชิงปาฏิหาริย์เช่น โลก ลี้ลับอะไรนะ มิติ อะไรเนี่ย เช่นสมัยนั้นเรื่องที่ดังมาก เพชรตาเสืออย่างนี้โอ้โหมันเหลือเกินนะ มันจะมีแต่ทั้งเรื่องมีแต่คาถาเต็มไปหมดนะการต่อสู้กันโอ้เรา เขาไปบริจาคไว้ที่วัดหลายลังเลยไม่มีใครอ่านเลยเราตอนแรกก็เห็นเจอแต่หน้าปกพระเต็มเลยก็ไม่อยากอ่าน เปิดไปโอ้มันมีนิยายเชิงประเภทนี้ด้วย นะ ก็เลยลองอ่านโอ้สนุกมันโอ้โห เล่นกันแบบนี่แต่ดูฝรั่งนี่สู้ไม่ได้นะแต่ตัวนี้ CG ทำได้แล้วก้าวหน้านะใช้ฌานใช้เวทลบกันมันเหลือเกิน ก็เห็นว่า กรรมที่เราเข้าใจที่ชาวพุทธเข้าใจกัน ก็ไม่ใช่กรรมที่พระพุทธเจ้าปรารถนาทรงที่จะสอนหรอก ส่วนใหญ่เราจะพูดเรื่องกรรมเนี่ยเราจะเข้าใจกรรมของศาสนาเชนหรือชัยนะเสีย เนี่ยที่เราแล้วมันฟูเฟื่องที่ดังกันอยู่ในเมืองไทยทั้งหลายเนี่ย ก็ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อก็หรอกนั่นไม่ใช่กรรมที่พระพุทธเจ้าสอน แต่เป็นกรรมที่ มีสอนในศาสนาเชน ศาสนาเชนหรือชัยนะก็คือนิครนนาฏบุตรหรือพระมหาวีระ ซึ่ง มหาวีระในของเราจะเรียกท่านว่านิครนนาฏบุตรก็จะอายุมากกว่าพระพุทธเจ้าสัก 4-5 ปี ออกบวชก่อนนิดหน่อยประมาณ 5-6 ปีเนี่ยคงไม่ถึง10 ปีแล้วก็ ดับขันไปก่อน แต่ตอนหลังสาวกก็ทะเลาะกันเรื่องคำสอนเอ๊ะวันนี้ศาสดาเราสอนอย่างนี้ อีกกลุ่มก็บอกไม่ใช่ก็ทะเลาะกัน จนเป็นเหตุให้พระ สารีบุตรท่านเห็นเหตุการณ์ ก็เลยมาปรารภทูลถามพระพุทธเจ้าเนี่ย พอนิครนนาฏบุตรสิ้นไป สาวกก็ทะเลาะกันเรื่องคำสอน เพราะฉะนั้น เราก็ควรจะมีการเตรียมการอะไรไว้บ้าง เนี่ยเกิดพระพุทธองค์ไม่อยู่แล้วเกิดสาวกรุ่นหลัง ก็อาจจะทะเลาะกันได้ ในที่สุดท่านก็หาวิธีการก็เลยทำ คล้ายๆการประมวลคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ เป็นแนวทางเรียกว่าทำสังคีติ ก็คือการสังคายนา แต่ว่าทำได้ไม่หมดหรอกคือทำได้เบื้องต้นเป็นฐานไว้เรียกว่าสังคีติสูตร วันนี้คือคำสอนพระพุทธเจ้า ตอนหลังมาพอพระพุทธเจ้าปรินิพพานท่านสารีบุตรท่านโมคคัลลานะนี่ก็นิพพานก่อนสิ พอพระพุทธเจ้านิพพาน3 เดือนจึงจะมีการทำสังคายนา ก็ดูจากรากฐานดูจากแนวทางที่พระสารีบุตรทำไว้ให้เป็นแบบอย่าง เน้นบางอย่างเนี่ยคำสอนมันจะ ดูไม่ดีมันจะเหมือนกันแต่ว่า ในรายละเอียดเนี่ยต่างกันเพราะคำที่ใช้ ก็เป็นคำที่เป็นภาษาชาวบ้านพระองค์ก็เอามาให้ความหมายสมัย นั้นเราพบเรื่องกรรมคำในศาสนาเราก็มี อย่างของเชนก็มีพูดเรื่องกรรมโอ้แล้วก็พิสดารพันลึก ทีนี้ ที่สุด ของพุทธศาสนาก็ยังสอนเรื่องของการ ไม่มีกรรม หรือกรรมเป็นที่สิ้นแห่งกรรมพูดแล้วงงอีก เป็นกรรมเหนือกรรม คือศาสนาทั้งหลายเนี่ยสุดท้ายสอนไปจบปุ๊บก็จะเป็น ตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งกรรม หนีไม่ได้หลบไม่พ้นกลายเป็นว่ากรรมนี่เป็น อะไรที่สูงสุดที่ สิ่งที่มีอำนาจคอยบันดาลไว้คอยผูกมัดสัตว์ทั้งหลายไว้ ร้อยร่างเป็นร่างแหอย่างนี้ฮะ แต่ของพุทธศาสนาสุดท้ายพระพุทธเจ้าสอนเรื่องของการสิ้นกรรม กรรมเหนือกรรม เรียกว่านิโรธกรรม นี่น่าเสียดายคำนี้ที่จริงคำสูงมากหมายถึงพระนิพพานนะนิโรธกรรม แต่พอตอนหลังมาเนี่ยก็คนก็รู้จักกันในอีกความหมายหนึ่ง ก็เลยน่าเสียดายไป นิโรธกรรมกรรมเป็นที่สุดแห่งกรรม คือคนทั่วไปก็ติดกรรมดำนี่ฝ่ายอกุศลบาป ทำกรรมขาวกุศลกรรมนี่ฝ่ายดี ทำทั้งดำทั้งขาวกุศลบ้างอกุศลบ้างดีชั่วปนกัน และ กรรมอีกประเภทหนึ่งท่านเรียกว่านิโรธกรรม แปลว่ากรรมเป็นที่สุดแห่งกรรม เป็นกรรมที่อยู่พ้นจากฝ่ายดำฝ่ายขาว ถ้าเป็นวิธีปฏิบัติก็คืออริยมรรคมีองค์8นั่นคือนิโรธกรรม ไม่ต้องเข้าถ้ำก็ได้นะ อริยมรรคมีองค์8ทีนี้ ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยเรื่องกรรมเนี่ยท่านถือว่าเป็นอจินไตย อจินไตยก็แปลว่าไม่ควรคิด ไม่ได้ห้ามคิดแต่บอกว่าไม่ควรคิด เพราะมันอยู่เหนือวิสัยความคิดของมนุษย์ที่จะประมวลผลได้ เช่นเรื่องอะไรเรื่องอจินไตยเช่นเรื่องโลกเนี้ย โลกจะแตกตอนไหนก็อาจจะคำนวณได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่ามัน เหนือวิสัยที่เราจะไปคิดได้ มันเกิดมาเมื่อไรจะแตกตอนไหนโอ้โหเนี่ยเรื่องโลกนะ ท่านบอกเป็นอจินไตย ไม่ควรคิด แต่คิดมากๆเข้าก็เข้าถึงความเป็นบ้าเนี่ยท่านว่าอย่างนั้น เรื่องของ ฌานวิสัย วิสัยของผู้ได้ฌาน นี่ก็บอกว่าที่อะไรนะเหาะได้หายตัวแต่มันทำยังไงท่านโอไปคิดยังไงมันไม่ออกไม่ได้นะท่านเลยบอกอย่าไปคิดเสีย เรื่องของกรรมวิสัย เรื่องกรรมการให้ผลของกรรมเหตุที่เราเป็นอย่างนี้เพราะอะไรแต่ปางไหนโอ้มันบอกไม่ถูกเลย เนี่ย นั่นท่านเลยบอกว่า ก็ไม่ควรไปคิด และพุทธวิสัย เรื่องของพระพุทธเจ้า ท่านก็บอกเป็นอจินไตย เรื่อง ฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าหรือเดชของพระพุทธเจ้าอย่างเนี้ย พุทธานุภาพ แต่ไม่ได้ห้ามนะแต่บอกอจินไตย ทีนี้ก็เลยสรุปเบื้องต้นว่ากรรมเนี่ย ก็เป็นคำสอนสักสองระดับ หนึ่งคำสอนในทางศีลธรรม คำสอนทางศีลธรรม ก็มุ่งหมายถึงกรรมดีกรรมชั่วดีชั่วปะปนกันไป เป็นกรรมในมิติที่เราความหมายเข้าใจกันโดยทั่วๆไปว่าคนทำกรรมดีดีกรรมชั่วชั่วอย่างเนี้ย นี่คำสอนทางศีลธรรม ศีลธรรมนี่เน้นการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ถ้าคำสอนใด ทำให้สังคม สงบสุขได้นี่เรียกว่า ทำหน้าที่ของมันได้แล้ว นั้นศีลธรรมนี่จะ ไม่ยืนยันว่าจริงหรือไม่จริง แต่จะเน้นลงไปว่าถ้า คนทำตามแล้วอยู่กันอย่างสงบสุขนี่ศีลธรรมได้ผล นั้นสมัยก่อนที่บอกว่าเดี๋ยวคนทำชั่วตกนรกทำดีขึ้นสวรรค์ ถ้าคนเชื่อตามและไม่ทำความชั่วทำความดี นี่ก็เรียกว่าศีลธรรมเนี่ยสำเร็จผล ในปัจจุบันคนไม่เชื่อเนี่ยแสดงศีลธรรมเนี่ย เรื่องกรรมเนี่ยไม่ให้ผลแล้วไม่สำเร็จประโยชน์แล้ว อ้าวอีกมิติหนึ่งที่สูงขึ้นไปเรียกว่าคำสอนในทางปรมัตถธรรม ปรมัตถธรรมเนี่ยก็จะเน้นเรื่องไม่ทุกข์ ขณะที่ศีลธรรมเน้นสร้างสุขแต่ปรมัตถธรรมเน้นไม่ทุกข์ มันต่างกันนะอนุสร้างสุขก็อาจจะทุกข์ได้ แต่ถ้าปรมัตถธรรมนี่ไม่ทุกข์ นั้นปรมัตถธรรมเรื่องกรรมสอนนิโรธกรรม กรรมเหนือกรรมก็คืออริยมรรคมีองค์แปดวิธีปฏิบัติที่จะทำกรรมให้สิ้นสุดลงอย่างเด็ดขาด ศีลธรรมเนี่ยไหมคนสมมุติเราได้ยินคำสอนไป ยิงหักขานกไว้เดี๋ยวเกิด อะไรพิการขาหักขึ้นมาด้วยเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างนี้มันต้องรับผลอยู่แต่ถ้านิโรธกรรม จะตัดวงจรของกรรม ถ้านิโรธกรรมเนี่ยเป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงประสงค์ ถ้ากรรมในความหมายศีลธรรมนี่ก็เหมือนกันทั่วไปทุกศาสนา มีที่ให้รางวัลคนดีมีที่ลงทัณฑ์คนชั่วอะไรเนี้ย ก็คล้ายๆกัน เดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ก็แล้วกันโยมฟังไปก็รู้สึกงงกันยิ่งอาตมาเทศเนี่ยยิ่งงงเนี่ย เอานะสองระดับตะกี้คือศีลธรรมกับปรมัตถธรรม ศีลธรรมนี่ถ้าคนเชื่อและทำตามอยู่กันอย่างมีสุขนี่เรียกว่าคำสอนศีลธรรม แต่ถ้าปรมัตถธรรมนี่เน้นไม่ทุกข์ เช่น มีนักเดินทางคนหนึ่ง นี่ชอบเดินทางท่องเที่ยวทาง ทะเลทางเรือ มีความสุขมากกับการเดินทางดูเกาะแก่งอะไรต่างๆคราวหนึ่งก็เดินทางไปอีก อ้าวโชคร้าย เรือเจอพายุเรือแตก ตนเองก็โชคดีนะคว้าแผ่นไม้กระดาน น้ำก็ซัดไปลอยไปขึ้นฝั่งติดเกาะแห่งหนึ่ง ไม่ตายขึ้นฝั่งได้ชาวเกาะเขาก็มาช่วยไว้ นี่ชาวเกาะเองก็ดูเป็นสังคมเผ่าโบราณเป็น primitive คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแต่โชคดีไม่ถึงกับกินเขานะ <laughs> มาช่วยไว้ ก็เลยรอดชีวิตอยู่บนเกาะนั้นอยู่กับชาวเกาะ ชาวเกาะ ก็ไม่ได้นุ่งผ้าแล้วหาอะไรเปลือกไม้หาอะไรมาใบไม้มาบังกาย อยู่โบราณอยู่อย่างนี้ แกก็เอาละเขาก็ช่วยรอดชีวิตมาแล้ว เขาไม่ทำอะไรก็ดีแล้วแต่สื่อสารพูดคุยกันไม่เข้าใจ มองซ้ายมองขวาก็ น้ำทั้งนั้น ก็หาวิธีการนะเอ๊ะเราอยู่ตรงไหนของโลกกันเนี่ย น่าจะอยู่ตรงไหนเราจะเดินทางออกจากเกาะนี้ได้อย่างไร ความที่ตนเป็นคนมีความรู้อยู่บ้าง ก็พยายามดูทิศทางลมดูกระแสน้ำดูอะไรต่างๆ จนในที่สุดคำนวณอะไรต่างๆพร้อมดูและวิธีการดีที่สุดที่จะเดินทางออกจากเกาะได้ คือต้องไปขึ้นทางบอลลูน เนี่ยคำนวณวันวันนี้กระแสลมพัดมันจะพาเราไปขึ้นฝั่งได้คงจะออกจากเกาะนี้ได้ คำนวณกันเป็นปีนะกว่าที่จะเตรียมความพร้อม จนในที่สุดทุกอย่างเตรียมพร้อมนะบอลลูนพร้อมอะไรต่างๆพร้อมรอความพร้อมของธรรมชาติเกื้อหนุนด้วย ถึงเวลา ก็ขึ้นบอลลูนลอยออกมาจากเกาะกระแสลม